ครับผมช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทำได้ทุกอย่างตามที่ทางหนูถนัดนะครับผมวันนี้แหวกแนวซะหน่อยนะครับผมไม่ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้ววันนี้แบตเตอรี่รถยนต์ที่เสื่อมคุณภาพไม่เก็บไฟนะครับผมช่างหนูจะบอกวิธีการทำใช้ได้อีกสองสามปี คือต้องเน้นแบตเตอรี่ติดมากับรถนะครับผมมันจะทำได้โมได้แค่สองครั้งนะครับผมเอามาทำการล้างใหม่ได้ทำยังไงครับช่างหนูจะแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับผมอุปกรณ์มันง่ายๆครับน้ำครับน้ำไม่ใช่น้ำร้อนครับเป็นน้ำอุ่นเราต้มไว้นะครับผมไม่ใช่ร้อนจีนะครับต้มเดือดนะครับอุ่นๆนะครับผมอุ่นมือพอแตะได้นะครับผมรู้ว่าเป็นน้ำอุ่นนะครับผมแล้วก็นี่ครับอุปกรณ์ที่กรอกกาครับครับผมนี่อันนี้แบตเตอรี่นะครับผมแบตเตอรี่ลูกนี้มัน เสื่อมคุณภาพครับผมมาจากรถนะครับผมก็มีคนให้มาทำให้บอกว่าทำให้ดูหน่อยว่าทำสาวแบตเตอรี่ทำยังไงนะครับผมลูกนี้มันสตาร์ทไม่ติดนะครับผมไฟไม่มีนะครับผมเดี๋ยวทางหนูวัดไฟดูนะครับตั้งสเกลที่ตัวนี้ครับห้าสิบนะครับผม บี ซี นะครับวัดดูนะครับดูมิเตอร์นะครับผมเห็นไหมครับมันจะมีอยู่ประมาณแปด เจ็ดถึงแปดโวลต์เองนะครับผมมันไม่มีไฟนะครับผมมันเก็บไฟไม่อยู่ครับผมอ่าเบื้องต้นง่ายๆนะครับผมอุปกรณ์ของมันก็นี่ครับคืออุปกรณ์ล้างห้องน้ำในบ้านครับผมมีทุกบ้านนะครับผมมันต้องมีอยู่ทุกบ้านนะครับผมตัวนี้ ต้องใช้ครับผมแต่ตัวนี้เป็นน้ำกรดนะครับผมเป็นกรดกำมะถันนะครับผมง่ายๆแต่ตัวนี้เป็นน้ำกลั่นนะครับผม เราต้องใช้ครับผมง่ายๆครับผมก็เดี๋ยวมาเบื้องต้นกันเลยครับทำยังไงก่อนครับวิธีทำนะครับผมเราเปิดนี่ออกก่อนนะครับผมเดี๋ยวเอานี่ออกไปก่อนนะครับเปิดนี่ออกเลยครับ ทางหนูเคยทำครับทำและใช้ได้จริงครับผมมันประหยัดทุนเงินครับยุคนี้เราก็ต้องประหยัดเดี๋ยวก็ save ได้ครับใช้ได้อีกสองปีสบายๆนะครับผม เดี๋ยวอันนี้ออกมาห่างก่อนนะครับ ถอนมาก่อนครับเดี๋ยวเรา ทำการเขย่าสักหน่อยครับเขย่าให้สิ่งสกปรกด้านในมันออกให้มันร่วงไปนะครับผมมันจะดำเลยครับมันภาพสกปรกเห็นไหมครับมันจะดำง่ายๆแล้วครับผมอ่าแล้วตอนนี้การเทน้ำเนี่ยเราเทไปทีเดียวนะครับคว่ำไปเลยใหญ่โดนมือนะครับมันเป็นน้ำกรดนะครับผม ปั๊บเข้าไปเลยนะครับลงไว้หน่อยครับ อ่ากรอกเทไปเลยครับผมเห็นไหมดำ มันสกปรกครับเป็นตะกอนมันจะทำให้ประจุไฟไม่ได้เท่าที่ควรนะครับ หมดแล้วครับอย่าสูดดมนะครับมันเป็น สารกำมะถันนะครับผมอันตรายครับผมควรหลีกเลี่ยงนะครับผมอ่าเสร็จแล้วเรายกไปอย่างนี้นะครับผมเราก็ นี่ครับน้ำยานี้ น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับผมเราใส่ไปครับช่องละฝาครับผมครึ่งฝาก็ได้ครับผม อ่ากรอกเข้าไปครับ กรอกเข้าไปก่อนเลยครับอย่าให้โดนมือนะครับสารพวกนี้มัน ค่อนข้างจะกัดผิวผิวหนังเราได้นะครับ ช่องละฝาละฝานะครับ ใจเย็นนะครับพยายามอย่าไปสูดดมนะครับ อ่าใส่ไปช่องละฝาเลยครับ อ่าเสร็จแล้วก็ตามด้วยนี่แหละครับผม จะใช้อะไรก็ได้ครับผมแต่ถ้าหนูถนัดแบบนี้นะครับกายเลยครับก็ส่วนมากจะมีก็ทุกบ้านแต่เดี๋ยวนี้ก็น่าจะมีครับผมถ้าของก็เก่าเคยใช้กันอยู่ครับเป็นกาต้มน้ำร้อนนี่แหละครับสมัยก่อนก็ใช้กันแบบนี้เดี๋ยวนี้เป็นกระติกน้ำร้อนไปหมดแล้วครับโอเคนะครับอ่าทีนี้เราก็มากรอก กรอกให้ท่วมแผงนะครับทุกช่องนะครับผมอ่ากรอกให้ท่วมแผงทุกช่องครับผมเราจะทำอย่างนี้ล้างอย่างนี้ถึงสามครั้งนะครับผม บางท่านเห็นมันเสียซะไม่ได้ก็ไปไปซื้อใหม่เลยครับผมก็มันยังใช้ได้อยู่ครับไม่ต้องกลัวครับผมประหยัดทุ่มเงินไปเยอะครับผมทำตามช่างหนูที่ช่างหนูทำให้ดูนะครับผมนั่นครับเมื่อเทเข้าไปทั่วท่วมเลยแล้วก็เขย่านะครับเจ้าทำแบบแบบสักครู่นี้อ่าเขย่า ตอนนี้น้ำกรดที่เราเทเมื่อกี้มันก็เจือจางหน่อยครับผม พอเราเทออกไปแล้วตอนนี้เป็นน้ำน้ำอุ่นที่เราเทเข้าไปล้างแทนนะครับผม อ่าแล้วก็คว่ำไปเลยครับ ต้องไวหน่อยนะครับ ก็จะมีกลิ่นน้ำกรดอยู่ครับผมอ่า คว่ำไปเลยอย่างนี้ครับกลิ่นยังแรงอยู่เลยครับผมตอนนี้มันมันหลงกัดก็น้ำยาห้องน้ำครับผมเนี่ยครับยังดำอยู่เลยครับผม กลิ่นค่อนข้างแรงพยายามอยู่ให้เหนือลมนะครับอย่าใต้ลมนะครับผม อ่าครับผมออกมาแล้ว อ่าโขกลิ่นฉุนน่าดูเลยครับ อ่าครั้งต่อไปครับก็ทำเหมือนเดิมครับใส่นี่ไปอีกเหมือนเดิมครับผมพยายามอั้นหายใจนะครับอย่าไปสูดดมนะครับผมมันกดกำมะถันนะครับแต่เดี๋ยวเราล้างไปสักสามน้ำสองน้ำมันก็จะเบาแล้วครับกลิ่นกำมะถันก็จะไม่มีแล้วครับแต่นี้ก็จะมีกลิ่น <laughs> น้ำยาล้างห้องน้ำนี่แหละครับครับผมเหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมตามที่หนูบอกครับทำสามครั้งครับผมทางหนูทำอะไรแล้วนำไปใช้ได้จริงครับผมครับทำเหมือนเดิมครับให้เต็มให้ท่วมท่วมแผ่นแผ่นธาตุขึ้นมาอีกครั้งครับผมก็ล้างให้สะอาดครั้งที่สามก็น่าจะเบาบางแล้วครับผมจะไม่ดำน้ำแรกจะดำมากเลยครับสาเหตุที่มันไม่เก็บไฟนี่คือสิ่งสกปรกด้านในครับมันเกาะอยู่ครับผมอ่าโอเคครับ ก็เหมือนเดิมครับเขย่าครับไม่ใช่โลนะครับเขย่า กระทอกกระชอกให้มันน้ำท่วมแผ่นที่สกปรกนะครับมันจะหลุดออกมา อ่าแล้วก็เหมือนเดิมครับคว่ำไหวหน่อยครับอย่าโดนมือนะครับ อ่านั่นครับนี่ครับ อ่าเห็นไหมครับคราบสกปรกมันก็จะดำอย่างนี้ครับ อ่าเบากลิ่นฉุนหน่อยครับน้ำกรดออก หมดแล้วมีแตะกลิ่นน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับนี่ครั้งที่สองอันนี้ต่อไปก็เป็นครั้งที่สามครับจะทำสามสี่ครั้งก็ได้ครับเดี๋ยวช่างหนูจะทำแค่สามครั้งครับผมก็เหมือนเดิมครับอ่านหายใจสักหน่อยนะครับกลิ่น อันนี้ก็แรงน่าดูเหมือนกัน ครับจำนะครับน้ำไม่ใช่ต้มจนเดือดนะครับผมเอาอุ่นๆนะครับผมเหมือนน้ำที่เราต้มอาบนะครับผมบางคนบางท่านหน้าหนาวก็ต้มน้ำอาบอย่างนั้นนะครับอ่าครับเหมือนเดิมอันนี้เรากรอกไปมันต้องล้นเท่าไหร่ครับล้นเดี๋ยวเราจะเขย่าไม่ได้นะครับอ่าเกือบล้นๆหน่อย นะครับมันก็เป็นการประหยัดต้นทุนไปได้ประมาณสองปีสบายๆนะครับ ก็มันจะใช้ได้ประมาณสองครั้ง ต้องแบตมาตัวก็ลดนะครับผมไม่ใช่ซื้อแบตมือสองมาไม่ได้หรอกครับ จะใช้ได้ประมาณสองครั้งครั้งหนึ่งก็ อยู่ได้ครับผมประมาณสองปีได้เลยครับผมครั้งแรกครั้งสองอ่านะครับก็เหมือนเดิมครับเขย่าทำแบบเดิมๆตามขั้นตอนแรกที่เราล้างมาหนึ่งสองสามนะครับผม เห็นไหมครับก็ต้องไหวหน่อยครับนี่ครับ นี่ค่อนข้างจะใสหน่อยครับ นะครับผมทำสามครั้ง หรือบางท่านถ้ามีเวลาจริงก็ทำสี่ครั้งก็ได้นะครับผม ผมก็หมดน้ำอุ่นพอดีนะครับผมหลังจากเสร็จอย่างนี้แล้วทำไงต่อครับนำไปคว่ำตากแดดไว้ประมาณครึ่งวันครับผมถ้าแดดได้ดีก็สักสามชั่วโมงนะครับผมอ่าเดี๋ยวช่างหนูจะนำไปด้านหน้าครับด้านนอกครับผมไปคว่ำตากแดดทิ้งไว้ครับถ้ามันแห้งแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเติมน้ำกรดตามขั้นตอนกันแล้วครับผมแล้วก็นำไปชาร์จนะครับ พอดีเลยครับหลังบ้าน แดดใช้ได้เลยครับผม ก็ คว่ำให้มันเสมอนะครับมันจะไหลทุกช่องนะครับผมกดนี้ลงก่อนนะครับ นี่ครับ เอาหินรองให้มันเสมอกันนะครับผม เพราะว่ามันจะได้ไหลออกเท่ากันหมดย้ายตะแคงข้างหนึ่งข้างใดข้างหนึ่งนะครับ อ่าจากนี้เครื่องไว้ทิ้งไว้ครึ่งวันเลยครับผม โอเคครับ ครับหลังจากแดดจ้ามาครึ่งวันผมทิ้งไว้ครึ่งวันเลยครับสี่ห้าชั่วโมงเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับยกมาครับเติมน้ำกรดนะครับผม แดดยังจ้าอยู่เลยครับ อ่างัดขึ้นมาเลยครับนี่นะครับแห้งสนิทเลยครับอ่าเห็นไหมครับเดี๋ยวเรานำไปเติมน้ำกรดกันนะครับอ่าโอเคครับ โอ้ค่อนข้างจะหนัก นี่ครับ จุกมันอยู่ไหนจุกอยู่นี่นะครับผมเดี๋ยวเราทำการแบ่งส่วนตัดส่วนเติมน้ำกรดกับน้ำกลั่นก่อนนะครับผมนี่ครับเป็นน้ำกรดนะครับผมใส่ไปก่อนครับแต่ละช่องแล้วแบ่งจ่ายให้จะเท่ากันนะครับกะกะเอานะครับแบบคล้ายๆว่าเขาเรียกว่าถั่วเฉลี่ยนะครับแต่บางท่านถ้าสะดวกจะใช้น้ำกรดตลอดก็ได้นะครับผมทุกอย่างแบบว่าใส่น้ำกรดอย่างเดียวเลยก็ได้ไม่ต้องใส่น้ำกลั่นกันนะครับแต่ผมใส่ทั้งน้ำกลั่นทั้งน้ำกรดครับพยายามอย่าให้มันหกเลอะเทอะนะครับน้ำกรดแบ่งถั่วเฉลี่ยเท่ากันให้พ้นขีดเขาเรียกมันมีขีดระดับอยู่ครับเดี๋ยวเราค่อยดูระดับแค่ไหนแค่ไหนนะครับ จะช้าสักหน่อยครับใจเย็นหน่อยครับพยายามอย่าสูดดมนะครับดีกลิ่นไอขึ้นมาฉุนนะครับอย่างที่ว่านะครับจะใช้น้ำกรดล้วนๆก็ได้ครับ อ่าครับนี่อีกขวดนึงครับ แจงให้มันเท่ากันที่ช่องไหนช่องนี้ เดี๋ยวเราก็จะนำไปชาร์จไฟนะครับทิ้งไว้ สี่ห้า ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูไฟกันนะครับว่าทดลองใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าดูว่าใช้ได้ดีขนาดไหนครับพูดง่ายมาสตาร์ทรถก็สตาร์ทได้เลยครับผมย้ำว่าอย่าอยู่ใต้ลมนะครับอยู่เหนือลมไว้ก่อนครับพอกลิ่นค่อนข้างจะฉุนน่าดูถั่วเฉลี่ยให้เท่าๆกันนะครับกะคร่าวๆปริมาณให้มันเท่าๆกันเป๊ะไม่เป๊ะไม่ได้นะครับผมก็ใส่ไปอย่างนี้เรื่อยๆครับผมตาม เขาเรียกแจงแต่ละช่องอ่าหมดตรงนี้พอดีนะครับ ทีนี้เราก็ใส่ผสมน้ำกลั่นเข้าไปนะครับผมใส่สองอย่างก็ได้อย่างเดียวก็ได้นะครับใส่น้ำกลั่นก็ได้น้ำกรดก็ได้นี่ผมใส่น้ำกลั่นผสมผสานกันนะครับ ไอ้ตัวนี้ใส่ให้ท่วมครับผม ท่วมแผ่นธาตุนะครับการสังเกตรถขีดระดับมันนี่ครับ อย่าให้เกินอย่าให้ลดขีดนี้นะครับผมเราเรามองพอจะมองเห็นนะครับผมถ้าล้นไปมันจะไม่มีที่ระบายนะครับผมบางท่านไม่รู้ไรใส่ถ้าล้นเลยไม่ได้นะครับมันจะมีช่องระบายของ แผ่นธาตุนะครับผม อันนี้น้ำกลั่นนี้ก็ ไม่เป็นไรไม่มีกลิ่นอะไรครับเราจับต้องได้ดูให้ขึ้นมา เลย ถมแผ่นธาตุนะครับเราก็จะมองเห็นอยู่ โอเคนะครับ อ่าโอเคได้ขึ้นมาตรงนี้ ใจเย็นสักหน่อยครับเดี๋ยวตรวจเช็คดูรอบครับให้มันขึ้นตาเท่ากันนะครับให้พ้นแผ่นขึ้นมาอ่านี่จะพอดีเลยขวดนี้น่าจะพอดีมันน่าจะไม่หมดเหลืออีกหนึ่งช่องนะครับ อ่าเห็นไหมครับพอดีแล้วครับโอเคช่องนี้ขาดนิดหน่อยใส่มาครับ เรากะคะเนดูมองดูได้อย่าให้เกินขีดที่สองนะครับ ดูในสายตาครับ อย่าให้มันล้นขึ้นมาเอาแค่พ้นแผ่นธาตุนะครับผมถัวเฉลี่ยกันครับดูให้ดีครับ อ่าโอเค พอดีครับ เห็นไหมครับเราไม่ใช่เอาจนล้นออกมาเอาแค่คะเนว่าจุดนี้เป็นจุดนี้อ่านะครับขีดนี้ ครับผม ทีนี้นะครับทีนี้เรามาทำการฝายังไม่ต้องปิดนะครับเดี๋ยวชาร์จกันตรงนี้เลยครับผมยกขึ้นมาท้ายรถนี่เลยครับ เอานี่หนักซะหน่อยนะครับ นี่อันนี้เจ้าตัวนี้เครื่องชาร์จก็ที่ผม ไอ้ทำคลิปไปให้ดูนะครับผมเพราะว่าผมก็จะนำมาชาร์จตรงนี้ให้ดูแล้วครับผมถ้าใครอยากดูการทำที่ชาร์จแบตของช่างหนูก็ ไปไล่ดูคลิปได้นะครับผมครับโอเคนะครับเดี๋ยว ทำการชาร์จเลยนะครับ เก็บไปอันนี้ผมตั้งไว้แล้ว ตั้งตามกลุ่มล็อกของคาไว้สี่ชั่วโมงแต่ผมจะตั้งชาร์จไว้ห้าชั่วโมงเลยนะครับผม กดอีกล็อกหนึ่ง นะครับแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวจะวัดไฟให้ดูไฟมายังนะครับผมก็นี่ก็ได้ครับ นี่ครับเห็นไหมครับไฟมานะครับ ก็ทางหนูบอกพยายามอย่าให้เขี่ยตามนะครับตรงนี้ทำให้ดูว่า ไฟมานะครับผมคีบก่อนนะครับ เครื่องของประดิษฐ์เลยนะครับผม จากของคลิปช่างหนูอยากไปไปไล่ดูได้ครับผมทำเองนะครับผม นี่เดี๋ยวจะคีบไว้ สี่ห้าชั่วโมงครับผมแล้วเรามาดูไฟกันนะครับ อ่าโอเค ครับผม ตอนนี้เรามาทดสอบกันนะครับหลังจากที่ชาร์จมาสักสามสี่ชั่วโมงแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวพบเดี๋ยวผมจะวัดไฟดูนะครับผม อ่า ไอ้ตรงนี้ก็เก็บเอาออกไปก่อนเลยนะครับ ครับผมครับเดี๋ยวผมจะเช็คไฟดูนะครับอ่ามิเตอร์ผมมันก็เข็มนี้มันค้างมันมันก็ใช้ได้ปกติแต่มันตัวนี้มันเสียครับผมเดี๋ยวผมจะวัดดูนะครับเป็นตั้งไฟ บี ซี นะครับผม โอเคนะครับบวกนะครับ บวกที่บวกลบที่ลบนะครับผมโอเคนะครับอ่าโอเคดูที่มิเตอร์นะครับทีนี้ไฟมันอยู่ที่สิบสามโวลต์สิบสามโวลต์กว่าๆนะครับผมก็ธรรมดาครับผมก็ปกติครับผมมันก็ชาร์จใหม่ๆเต็มก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมอ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวทีนี้ ช่างหนูจะมาทดสอบ มาแบตเตอรี่ตัวนี้ให้ดูนะครับผมก็จะเอาเครื่องทดสอบเครื่องใช้ไฟฟ้ามาทดสอบให้ดูนะครับผมคือทีวีที่ตั้งอยู่นี่นะครับผมผมจะทางหนูจะทดสอบว่าทดสอบยังไงนะครับผมเครื่องตัวนี้ เขาเรียกว่าเป็นอินเวอร์เตอร์คือการใช้งานของมันก็คือแปลงไฟจาก บี ซี แบตเตอรี่นะครับเป็นไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์ครับผมเอาไปใช้ได้ชุดเป็นชุดแบบนอนนานอนไร่ได้หมดอ่าจะใช้ใช้ไฟฟ้าได้หมด ใช้ได้ทุกอย่างนะครับผมเดี๋ยวให้หนูทดสอบให้ดูนะครับผมก็ถ้าใครจะสั่งซื้อสั่งที่ผมก็ได้นะครับผมผมขายในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมว่าประสิทธิภาพเป็นไงเดี๋ยวหนูทำให้ดูนะครับผม ก็คีบถ้าเราต่อผิดมันจะดังปิ๊ดๆนะครับผมสมมติปิดสวิตช์ได้ก่อนนะครับนี่ครับเป็นสวิตช์ตัวนี้เดี๋ยวสมมติปิดไว้ก่อนนะครับ อ่าโอเคนะครับ นี่นะครับอ่าบวกคีบบวกนะครับ บวกกับคีบไปตัวนี้ พยายามคีบให้แน่นถ้าสกปรกไม่ได้นะครับผมมันไฟมันจะผ่านไม่สะดวกนะครับ โอเคนะครับนี่ครับ คีบเสร็จแล้วเราเปิดนี่ครับ เนี่ยเสียงจะดังปิ๊ด นี่นะครับ เดี๋ยวสักหนูจะลำเสียบทดลองให้ดูนะครับผมก็เดี๋ยวใช้ปลั๊กนี่ก่อน แล้วมันจะมีปลั๊กตรงนี้นะครับผมด้านหลังนี่ครับใช้งานง่ายครับผมใช้ได้สะดวก ก็ต่อปลั๊กนี่เลยนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะนำปลั๊กทีวี ทีวีที่เป็นทีวี smart นะครับผม เสียบใช้ไฟบ้านได้เลยครับผมตอนนี้ไฟมันออกมาสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับผม อ่าครับผม อาจจะถ้าถ้าไม่แน่น มันจะดังนะครับผม อันนี้ไม่แน่นมันจะจะดังปิ๊ดๆอ่าครับผมเดี๋ยวดูนะครับอ่าทีวีติดแล้วครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ อ่าโอเคครับผมจะเชื่อมต่อให้ดูแล้วครับผมไอ้นี้มันใช้ได้สบายๆครับผมผมเชื่อมต่อทีนี้มันเป็นของระบบ smart นะครับผมเชื่อมต่อ YouTube เลยเลยนะครับผมก็ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์จาก บี ซี แบตเตอรี่ที่เราทำเนี่ยครับผมโอเคนะครับ อ่านี่ครับผม เพราะว่า ใช้เปิดดูทีวีได้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่ออะไรได้หมดครับผมไม่ว่าพัดลม ทีวี แต่ตู้เย็นน่าจะไม่ได้นะครับผมเพราะว่ากระแสไฟมันจะไม่พอนะครับผมใช้ดูได้นะครับผมก็ชุดนอนบ้านนอนนาได้สบายๆนะครับผมเห็นไหมครับ ก็คือมันทำหน้าที่จากแปลงไฟ บี ซี สิบสองโวลต์เป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ออกมาได้ครับผมใครสนใจจะสั่งซื้อจากหนูก็มีขายนะครับผม หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม ก็สำหรับเดี๋ยวผมจะทดลองดูอีกอย่างนะครับผม นี่นะครับหลอด แอล อี ดี ถ้าเป็นหลอด แอล อี ดี แล้วก็ใช้ได้นานพอสมควรแล้วครับผมเป็นวันเป็นคืนเลยครับผมดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็เสียบได้เลยครับผมอันนี้เป็น แอล อี ดี สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับผมอ่าโอเคนะครับ เนี่ยครับก็ใครสนใจก็สั่งซื้อได้ใช้ได้ง่ายๆครับผมสะดวกครับผมว่าว่าเป็นชุดประหยัด ไปอยู่ไร่อยู่นาชอบเดินป่าเดินเขาก็นำที่นี่ไปติดตัวได้เลยครับแต่สำหรับ คลิปนี้ที่ผมทำนี่เป็นที่ล้างระบบล้างแบตเตอรี่ครับผมต้องเป็นแบตเตอรี่รุ่นติดมากับรถและเราทำล้างตามที่ทางหนูทำให้ดูแล้วครับผมรับรองใช้ได้ผลแน่นอนครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ยืดอายุงานไปอย่างน้อยก็อีกสองปีประหยัดได้สบายๆนะครับผมก็ทำตามที่ทางหนูบอกจะใช้ได้แน่นอนนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่างหนูด้วยนะครับผมก็มีข้าวนี้ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ประมาณสิบห้าวิคือพัดลมไม่เสียแน่นอนครับคือมันก็มีอาการแบบว่าถ้าเกิดบางทีไม่เย็นพัดลมเสียก็เป็นไปได้แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเช็คด้านในนะครับผมเดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนนะครับผมอ่าต้องถอดปลั๊กก่อนนะครับ
สบายสบาย
นะครับผมเรื่องไฟฟ้าผมเตือนทุกคลิปนะครับผมผ่านการซ่อมมาแล้วปกติจะมี